ช่วงนี้นะครับโควิดก็ระบาดหนักมากๆเลยนะครับ เราทุกคนเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็กักตัวเองอยู่บ้านใช่ไหมครับ ขั้นตอนการตรวจเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยากมากๆเลยครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะเดินเข้าไปตรวจได้เลยนะครับ เพราะว่าคนรอตรวจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คิวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะครับ และจะทำยังไงอะครับ เราจะสามารถตรวจได้ วันนี้เอ็มก็เลยแบบสั่งตัว test ครับโควิดมาเนาะ ก็เป็นตัว test ที่ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลายคนนะครับก็ถามเข้ามาว่าราคาแพงไหม แน่นอนว่าราคามันต้องสูงอยู่แล้วอะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการเนาะ แล้วก็ของมันไม่ได้มีแบบจำนวนเยอะอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามองว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันจำเป็นนะครับสำหรับเราตอนนี้เนาะ เราก็อาจจะต้องมีแบบติดบ้านเอาไว้อะครับ เพื่อเวลาที่แบบเราจำเป็นจริงๆ เราจะได้หยิบมันขึ้นมาใช้ได้อะครับ เอ็มก็ดูหลายตัวเนาะ แล้วก็ดูราคานะครับ ตัวที่เอ็มซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่าราคาก็ไม่ได้แบบสูงมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็มีอย.ด้วยนะครับ อันนี้คือตัวที่เอ็มซื้อมานะครับ หนึ่งกล่องเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดนะครับ เราก็สามารถแบบแบ่งกับเพื่อนหรือว่าแบ่งกับคนในครอบครัวได้นะครับ ตัวน้ำยาที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบห้า หลอดเลยนะครับ ก็สามารถแบ่งได้ บางยี่ห้อเนี่ยมันเป็นน้ำยาแบบขวดนะครับ ให้มาขวดเดียว เราก็ไม่สามารถแบบแบ่งกับใครได้นะครับ แต่ว่ายี่ห้อเนี่ยสามารถแบบแบ่งกับเพื่อนได้ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกล่องเนาะ จะแยกออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวสำลีครับ แล้วก็เป็นด้ามยาวๆเนาะ เอาไว้เอ่อปั่นจมูกเรานะครับ แล้วก็มีตัวน้ำยาเนาะอยู่ในหลอดนี้นะครับ เป็นตัวน้ำยา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลอดที่เอาไว้เทใส่ ตัว นี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เทสครับ ข้างกล่องอะครับ ก็จะมีวิธีบอกเนาะ วิธีแรกครับ เราก็สามารถแบบแหย่สำลีเข้าไปลึกๆแบบ ตามภาพได้เลยอะครับ เวลาที่เราไปสวอปกับ ที่โรงพยาบาลนะครับ เขาก็จะแหย่ให้เราแบบลึกขนาดนี้เนาะ แต่ถ้าหากว่าใครแบบแหย่ลึก ไม่กล้าแหย่ลึกหรือว่าแบบกลัวอะไรเงี้ย ก็สามารถแหย่แบบปลายๆได้เนาะ แต่ว่าต้องหมุนแบบห้ารอบเนาะ ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ จากนั้นก็นี่เลยครับ ตามขั้นตอนก็เอาด้ามสำลีครับ มาจุ่ม ลงใน เอ่อน้ำยานะครับ ตึ๊บตึ๊บตามภาพอย่างนี้เลยครับ แล้วก็หยดน้ำยาครับ ลงในแผ่นเทสเนาะ สามหยดนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะรู้ผลเนาะ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็นำด้ามที่เป็นสำลีนะครับ แยงเข้าไปในจมูกเนาะ ก็วนที่จมูกนะครับ ข้างละห้าทีเนาะ แหย่เข้าไปลึกๆ หลังจากนั้นนะครับก็เอาใส่ตัวนี่เนาะตัว test นะครับ ตัว test วนในตัว test เนี่ยนะครับ ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ พอครบแล้วนะครับ ก็นำตัวฝาเนี่ยนะครับ ปิด ปึ๊บ พอปิดเสร็จอะครับ ก็จะได้อย่างนี้ เราก็หยดลงในตัว test นะครับ ด้านนี้เนาะ ทั้งหมด สาม หยดนะครับ หนึ่ง สอง สาม พอเราหยดลงอะครับ ด้านนี้ใช่ไหมครับ สามหยดแล้วนะครับ มันก็จะมีแถบแดงๆครับ วิ่งมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อกี้ขึ้นเร็วมากจนเร็วจนเอ็มแบบหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันนะครับ มันก็จะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ของเอ็มเนี่ยขึ้นตรงตัว C นะครับ เป็นขีดขึ้นตรงตัว C บอกว่าพอหยดลงแล้วเนี่ยนะครับ ต้องมีขีดขึ้นที่ตัว C ก่อนนะครับ ถึงจะอ่านค่าได้ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณอย่างที่บอกนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เราค่อยกลับมาดูใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่ตัว C เนาะ ผลก็คือไม่ติดโควิดนะครับ แต่ถ้าขึ้นสีแดงที่ตัว T นะครับ ขึ้นขีด T กับ C นะครับ แสดงว่า ติดโควิดนะครับ แต่ว่าการตรวจแบบนี้ครับ มันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เขาบอกว่านะครับ ถ้าหากว่าคุณมีความเสี่ยงสูงมากๆเนี่ยนะครับ หลังจากตรวจไปแล้วนะครับ ผ่านไปอีก ห้า วันนะครับ ให้กลับมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์เนาะ ก็มีหลายคนนะครับ บอกว่าขั้นตอนการตรวจแบบนี้ค่อนข้างยากครับ ไม่สามารถที่จะแบบตรวจเองได้ จริงๆเอ็มมองว่ามันไม่ได้แบบยากเกินไปอะครับ เราสามารถทำเองด้วยตัวเองได้อะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบยุ่งยากหรือมันก็ไม่ได้แบบยากเกินความสามารถของตัวเราเองอะครับ อย่างน้อยอะครับ มันก็เป็นการตรวจเบื้องต้นเนาะ มันก็ทำให้เราแบบสบายใจได้ส่วนหนึ่งอะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้เร็วขึ้นนะครับ ว่าเราแบบเป็นหรือไม่เป็นนะครับ เราจะได้มีการเตรียมตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ยังไงเอ็มก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครนะครับที่สนใจที่เทสโควิดยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ เราสามารถแบบตรวจเองได้ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะครับ บ๊ายบาย